โอ้ สูงมาก แต่ละคนปล่อยมือสิว้าว
สิบสอง
ยิ้มแย้มองุ่นเริ่มออกมาทีละทีละหนึ่งเม็ด
สิบสองอยู่ไหน
ถึงอันหนึ่งอันหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกแล้วค่ะ
ไม่เอา YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นกิจกรรมของแม่ปุ๋ย ปุ๋ยดีไว
นี่เป็นชุดนอนหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะอาบน้ำแล้วค่ะ
อ๋อ จะมาเล่นก่อนนอนเหรอคะ กิจกรรม ว้าว นี่เลยสามอย่าง ปุ๋ย ดี ไอ วาย กิจกรรมแรก อันนี้คือเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ต่อ
ต่อจิ๊กซอว์
โอ้ มีรูปร่างเยอะแยะเลยนะ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรรู้ไหม บวกเลของุ่น บวกเลของุ่น แล้วก็ตรงนี้คือเรียงลำดับเหมือนเป็นขั้นบันไดอ่ะ
ขยับ
หนูยิ้มหนูแย้มจะเล่นอันไหนก่อนคะ
อันนี้ค่ะ
อันตรงนี้ก่อนเหรอคะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บสองอันนี้ลงข้างล่างก่อนนะคะ กิจกรรมแรกคือมาต่อจิ๊กซอว์นะคะ หนูยิ้มจะต่อเป็นรูปอะไรเอ่ย
วงกลม
หนูยิ้มล่ะคะ
หัวใจ
อ่า พอต่อเสร็จนะ รูปทรงมันจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนะ ข้างนอก อ่า ดูดีๆนะ
หัว
เออ เอาแล้วนะ ยังไม่ใช่
ได้แล
อ่า
้ ว
อ่า ต่อ
สีเขียวหมดแล้วเหรอ
สีเขียวหมดแล้วเหรอคะ
อ้าว
ดูนี่ไงสีเขียวต้องค่อยๆเปิดอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด
ไป
อ้ายอุ้ยเดี๋ยวเอานี้ขยับออกมาอ่ะ
ยังน่าจะต้องการชิ้นส่วนหนึ่งอ่ะ
อุ้ยของหนูยิ้มเหมือนจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะอุ้ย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 หนูแย้มว่าถูกแล้ว
ไง
อุ้ย
นั่นไง
ไหนถูกไหมถูกไหม หุยไม่มีใครรู้เลยนะว่ามันจะโดนตัดเป็นเฉียงยังไง ไม่มีใครรู้เลย ว้าว ยังไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าออกมาแล้วมันยังไม่ไม่เป็นสี่เหลี่ยม
เอาสีเขียวอีกหนึ่งอยู่ไหนสีเขียวมันอาจจะมีอยู่ก็ได
เอาแล้วนะ
้
อาจไม่มีแต่รูปทรงมันอาจจะ
แต่มันไม่มีเนี่ย
ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
แต่แน่ใจว่าอันนี้มันถูกแล้วนะ
อ๋ออันนี้ถูกละก็ต้องเหลือสามอันข้างล่างเนาะ เอาแล้วหนูยิ้ม
เอาแล้วจะมีชิ้นหนึ่งหายชิ้นสุดท้ายแน่นอน
เอาแล้วหนูยิ้ม ใช่ไหม อ่า ตอนนี้ต้องประกอบให้มันเป็นรูปทรงนะ มันจะต้องค่อยๆขยับทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ว้าว ถูกต้องค่ะ หัวใจ อุ้ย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 
เย้
ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย
กงกง
อ่า หัวใจถูกต้องนะคะ ให้หนูยิ้มช่วยไหมคะ หนูแย้ม
ไม่เอาค่ะนี่มันสีม่วง
อ๋อ
หนูยิ้มได้แค่อันเดียวนะ
เนี่ยมันเหลืออีกตั้งสองอันนะ
มันไม่มีทางให้ช่วย หนูยิ้มเธอแค่นั่งรอนะ
ทำไมอะคะโอ้ทำไมพูดเป็นแม่มดจังเลยอ่ะ
หนูยิ้มเธอแค่นั่งลง
เพราะว่าเมื่อกี้ตกลงกันหนูยิ้มได้หัวใจเป็นรูปที่สวยที่สุดไปแล้วหนูยิ้มก็เลยบอกว่าให้ข้อเสนอหนูแย้มบอกว่าให้หนูแย้มที่เหลือให้หนูแย้มทั้งหมด
นี่ไง เริ่มจะได้แล้ว
อุ้ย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  ยังยังยัง
เริ่มได้แล้ว
มันต้องออกเป็นสี่เหลี่ยมนะ
อ้าวแล้วขอบมันหายไปไหนแล้ว
อ๋อ ไหนมันอาจจะแถวนี้นะที่เป็นเศษๆพวกนี้ใช่ไหมลองดูสิ
อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้หรือเปล่านี่นี่นี่
อันนั้นหรือเปล่า เย้
ถูกไหม
ถูก
เย้
เย้
วงกลมอ่ะต่อไปเอาลงก่อนเอาลงข้างล่างชุบอ่ะต่อไปมี
สีม่วงเป็นสีอะไรอะ
สีม่วงเป็นรูปอะไรให้ทาย
ดาว
จริงหรือเปล่าเอาสีม่วงเอาไปก่อนเอาสีม่วงเอาไปก่อนนี่สีม่วง
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็นี่มันไงมันเฉียง
โอ้ยโอ้หนูยิ้มต่ออีกแบบนึงนั่นไม่ทันไรก็มาละ
นั่นแหละ
ซึบโอ้โห
เห็นไหมสามเหลี่ยม
เอาหนูแย้ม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 
หนูแย้มสู้สู้
เอาหนูแย้มสู้สู้โอ้โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แย้มตรงนี้ล่ะปลายนี้ล่ะเรียบร้อย
อันนี้ขยับขึ้นมาอย่างนี้โอเค โอ้โห
ว้าว
โอ้ขาดอีกสองชิ้นคิดว่าชิ้นไหนคะ
อืมชิ้นนี้
ขาดอีกสองชิ้น
กัดชิ้นนี้
โอ้โห กัดตรงไหน เย้ กลายเป็นรูปอะไรคะสามเหล
แมวยังไม่ค่อยหามีตัวแบบนี้ทุกชิ้นเลย
ี่ยม โอ้
ใช่
ใช่ยังไม่ค่อยชอบเพราะมันมีแต่แบบนั้นน่ะสองขานี้มี
อ่า
อืม
แบบนี้ไม่หนุกเลยอ่ะ
ทำไมอะคะ
มันมีแต่แบบว่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือว่า สี่เหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแค่นั้นเอง
เนาะเราดูอันต่อไปก่อน
สี่เหลี่ยม
อ่าเห็นไหมเห็นไหมไม่ได้มีทรงเดียวแล้วนะไม่ใช่มีทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะ
แต่มันคล้ายๆสามเหลี่ยมทั้งหมดยังก็ไม่ชอบเย้ เหมือนจะเป็นมุมนี้นะ
เย่ อุ๊บอ่ะนั่งดีๆนั่ง
แม่อุ้ย
โอ้ยมาแล้วอ้าวไหนบอกว่าไม่ชอบ ตกลงแล้วชอบไหมคะอ๋อชอบค่ะ อุ๊บ
ใส่ได้ตรงไหนใส่ไปเลยดู
โอ้โหใส่ได้ตรงไหนใส่ไปเลยแล้วมันจะกลายเป็นรูปอะไรคะ
แต่ว่ามัน เฮ้ยมันคล้ายๆกับหัวใจนะ
โอ้ ไม่ถูกต้อง อ่ะ
ยังก็รู้แต่สอง
อ่ะเร็ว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 อ่ะตรงนี้ต่อตรงนี้ตอนนี้คือแม่ปุ๋ยให้หนูยิ้มช่วยค่ะเพราะว่ามัน มันเริ่มช้า
ไม่ ยังก็ลุงก็กำลังพลังอยู่
ให้หนูยิ้มช่วยค่ะ เพราะว่ามันช้าแล้วเนาะ
ไม่เอา
เดี๋ยวให้โอกาสหนูแย้มอีกหนึ่งรอบดีไหมคะ
ไม่เอาจะลองทำเองไปนานๆเลยจนกว่าจะได้
งั้นเดี๋ยวให้หนูยิ้มลองกิจกรรมอันอื่นก่อนเนาะถ้าหนูแย้มต่อได้เรียกแม่ปุ๋ยนะคะโอเคไหมเจเด
เอาอันหนึ่ง อ่า แล้วเลย
อ่ะให้หนูแย้มก่อนเดี๋ยวรอรอให้หนูแย้มอ่ะให้โอกาสเขา
ไม่
ให้โอกาสเขา
ให้เลี้ยว
โอ้มาหล่นมาเร็วมาเร็ว
ไม่ต้องให้
เดี๋ยวให้หนูแย้มอีกหนึ่งรอบยากนะเนี่ย ชิ้นนี้ยากนะเนาะ
อ๋อ
โอ้โห
ไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้วค่ะ เหมือนจะผิดนะ
อืม อันนี้แม่ปุ๋ยตัดสินใจละให้หนูยิ้ม
ไม่เอาไม่เอาโอ้ยมันติดสัญญาณ
ให้หนูแย้มมีสติก่อน
ขอทำเองนะคะ
ได้หรือยัง เย้ ในที่สุดก็ได้เก่งมากๆเลย กิจกรรมต่อไปเรียงลำดับนะคะจากน้อยไปมากมากไปน้อย อ่าหนูแย้มจะเรียงตั้งเดี๋ยวให้หนูยิ้มเรียงในถาดที่จริงมันต้องเรียงในถาดนะหนูแย้มเรียงตั้งเอาแล้วนะจึ๊บ โอ้โห จึ๊บเป็นบันไดนะแต๋วแต๋วแต๋ว แต๋วแต๋วแต๋วโอ้โห
แม่เวมคิดอะไรออกแล้วขอ
เดี๋ยวให้หนูแย้มเดี๋ยวให้หนูยิ้มลองก่อนเนาะอ่ะ
ยิ้มทำก่อนโอเคค่ะ
เดี๋ยวให้หนูยิ้ม อะไรนะอ่าหนูยิ้มจะเรียงในถาดน้อยไปมากเป็นเหมือนขั้นบันไดนะชุบเอาเรียงแล้วแกนกระดาษทิชชู่ชุบชุบชุบ ปู อ้า
ตุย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 
วขอดูหน่อยนะคะ นี่จากตรงนี้ไม่มีเลยเพิ่มขึ้นมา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 แล้วก็เพิ่มขึ้นมาแล้วเอาตั้งดูนะตั้งอย่างนี้นะเห็นไหมโอ้
ขอทำใน
ล้มระเนระนาดเลย
แบบที่แยมคิดเองได้ไหม
ได้เลยค่ะหนูย้ำจะทำยังไงล่ะคะ โห ช่วยกันไหม
มาเลยพ่อจะจับผิดผิดผิดเพิ่มแค่จะจับฐานตั้งให้มันโอเคขอบคุณนะ
เอาผิดผิดผิดโอเค โอเค ไม่นะอันนี้ไม่มีเลยนะฐานนี้มีพอขึ้นมามีหนึ่งชั้น ฮุบชั้นที่สองอ้าย ชั้นที่สาม แล้วก็โอ้ ได้ไหมได้ไหมคะอันนี้ชั้นที่สี่นะโอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ที่ชั้นที่สูง
อ่ะต่ออย่างนี้ก่อนอ่ะหนูยิ้มชอบจับไว้อ่ะชั้นที่หนึ่งอ่ะชั้นที่สองอ่ะแม่ปุ๋ยจับชั้นที่สองให้อ่ะหนูแยะ
ชั้นที่สามหนูยิ้มข้างจับชั้นที่
ไม่จับ
โอเคหนูยิ้มจับชั้นที่
สองเพราะว่ายังมีสองมือแม่อุ๋ยจับชั้นที่นั่น
อ่าจะได้ง่ายเนาะแม่ปุ๋ยจับชั้นที่สาม
สี่ไม่ต้องจับแล้วห้าไม่ต้องจับแล้ว
นี่นะโอ้โหสูงมาก อึบหนูแย้มเบาๆหนูแย้มขึ้นแล้ว โอ้ สูงมากแต่ละคนปล่อยมือสิว้าวและกิจกรรมสุดท้ายในวันนี้คือบวกเลของุ่นนะคะแม่ปุ๋ยจะมีเห็นไหมบวกคือบวกเลขมีสอง
ขอไปได้หรือยัง
มีสองเลขบวกกันได้เท่าไหร่ไปหาคำตอบในฝาขวดน้ำแล้วก็เอามาใส่องุ่นนะคะ
ว้า
อ่ะ
ว
อ๋อนี่ถูกหรือเปล่าแม่บอกแม่ปุ๋ยด้วยนะว่าสองบวกสองเป็น
สามบวกสามเท่ากับหก
สี่ โอเคโอ้โหเสียงดังชัดเจนมากเลยค่ะหนึ่งบวก
หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง
อ่าโอเค
สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดหาเลขเจ็ดก่อน
ไหนไหนไหน
เจ็ดเจอ
อ่านะเลขเจ็ดอ่านะ
รู้แล้ว โอ้หนูยิ้มเอาของคนอื่นไปวางเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องบวกอ่ะ
ใจเย็นๆค่ะ
เออ
เราคิด
หนูยังเป็นคนบวกนะสี่บวกสี่เท่ากับแปด
โอเคอ่ะหนูแย้มแม่ปุ๋ยเอาใจช่วยแล้วนี่คืออะไรคะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยิ้มแย้มองุ่นเริ่มออกมาทีละทีละหนึ่งเม็ด
สิบสองอยู่ไหน
ถึงอันหนึ่งอันหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกแล้วค่ะห้าบวกหกไม่ใช่สิบสองค่ะ
อ่า สิบเอ็ด
ถูกไหมคะสิบเอ็ดอยู่ไหนอะคะ หาไม่เจอเลยค่ะ
อะไร ก็มันบวกห้า
หก หกไว้ในใจหก
หกเจ็ดไม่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 ยิ้มแล้วแบบนี้ก็
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอเคอะ
มันมีห้าแล้วนี่เป็น เพิ่ม ไปอีก หนึ่ง ก็เป็น สิบสอง
สิบสองยังไงอะคะ
หนึ่งสองสิบเอ็ดก่อนไม่ใช่เหรอหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด
เออ อ่ายี่สิบบวกแปดก็เท่ากับยี่สิบแปดโหองุ่นของเราเพิ่มมาทีละหนึ่งลูกทีละหนึ่งลูกแล้วโอ้ยอยากกินองุ่นอยากกินองุ่
เจ็ดบวกห ก
น อยากกินองุ่นค่ะ
เจ็ด ยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบบวกสี่เท่ากับ
ยี่สิบสี่สิบสี่
อ่าเนี่ยสิบบวกเก้าเท่ากับ
สิบเก้า
อ่าสิบเก้า เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับ
สิบสี่
อ่ายี่สิบบวกห้าเท่ากับ
ยี่สิบห้า
อ่าดูองุ่นของแม่ปุ๋ยดูสิ เริ่มมี
ไม่ได้เอาไปไว้ตรงนั้น
ลูกข้างบนเยอะแยะเลย
แม่ปุ๋ยแม่เห็นมีสิบห้าเลย
ไหนคะนั่นไงคะ <laughs> นี่เด็กๆจ๋าพยายามอย่าดึงตรงนี้นะคะเพราะถ้าเราเลื่อนมันมันก็จะเริ่มแบบหลุดหลุดหลุดไปจาก
เพราะมันจะ
จะตกละ
อันนึงมันจะชนแล้วอันนั้นมันก็จะชนชนชน
ใช่ ต่อค่ะต่อค่ะ
ยังจะหาคำตอบว่าสี่สิบสี่มันอยู่ตรงไหน
อ่าสี่สี่ตรง
เยี่ยมรู้แล้วเยี่ยมบวกแล้ว
เหรอ โอเคอาไซ
ไปสุด
โอ้โห นี่นะยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้ายังไม่ถูกต้องนะคะยังไม่ใช่สี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบบวกยี่สิบก่อนเป็น
สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบแล้วที่เหลือห้าบวกห้าเป็น
สิบ
สิบสี่สิบบวกสิบเป็น
ห้าสิบ
ห้าสิบถูกต้อง ไหนห้าสิบอยู่ไหนคะ <laughs> โอ้ยมาแล้วปลายพวงปลายพวง
เย้
พวงไปพวงไปพวงมาละอ่ะและตรงนี้นะยี่สิบบวกสิบสี่
สี่
เราเอายี่สิบบวกสิบก่อนเป็นเท่าไหร่
สิบ
ยี่สิบบวกสิบเป็น
สามสิบแม่ปุ๋ยไม่ต้องสามสิบสี่
อ้าวสามสิบสี่ถูกต้องค่ะหนูยิ้มสิบบวกสามสิบเป็น
ยี่สิบบวกสิบสอง
ก็สามสิบสองถูกแล้วค่ะหนูยิ้มหนูยิ้มสิบบวกสามสิบเป็น สี่สิบ
ดูเยอะใจก่อนนะมันง่าย
สี่สิบบวกอีกสองเป็นอะไรเอ่ย
สี่สิบบวก สองเท่ากับสี่สิบสอง
อ้ามีไหมอ่ะสี่สิบสอง
ไม่มีนะยิ้มดู
เอาไม่มีหรอเดี๋ยวดูนี้ก่อนดูนี้ก่อนใช่ไหม
นี่ก็เหมือนกันนี่
ยี่สิบบวกยี่สิบสองเอาโอ้ ขอโทษโจทย์ผิด ยี่สิบบวกยี่สิบสองเป็นอะไรเอ่ย สี่สิบสองอันนี้ยี่สิบบวกยี่สิบสองเออมีสองอันสิบบวกสิบหกเป็น
สิบ
สิบบวกสิบเป็นสิบบวกสิบ
ยี่สิบหก
เอาถูกต้องค่ะยี่สิบหกอ่านี่ตรงนี้ค่ะ สิบหกบวกยี่สิบเอ็ด สิบบวกยี่สิบเป็น
สามสิบเจ็ด
อ่าสามสิบหกบวกหนึ่งเป็น
เจ็ดเจ็ด
อ่าเจ็ด
สามยี่สิบเจ็ด
เมื่อกี้เป็นสามสิบนะสามสิบ
เจ็ด
อ่าสามสิบเจ็ดโอ้ คำตอบที่ ผิดคือ อันนี้นะคะ
ยังรู้แล้วยังรู้ว่าจะต้องทำยังไงแป๊บนึงนะมันควรจะได้สี่สิบสี่โอเค
ทำโจทย์ให้สี่สิบสี่ ต้องทำยังไงคะแก้โจทย์ยังไงคะ อ๋อหมายถึงว่ายี่สิบบวกยี่สิบสองบวกอีกสองเป็น
เขียนอะไรเพิ่ม สี่สิบสี่
ถูกต้องค่ะยี่สิบบวกยี่สิบสองบวกอีกสองเป็นสี่สิบสี่โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะแม่ปุ๋ยทำโจทย์ผิดขอโทษด้วยนะคะ องุ่นของเราก็เต็มพวงเลยดูสิออกเต็มพวงน่ากินทั้งนั้นเลยใครอยากกินบ้างใครอยากกินเลขอะไรอุ้ยฉันขอกินเลขเก้านะ
แย้ม ยังขอกินเลขท้ายสุดงำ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 
งำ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  โอ้ยโอ้ขาดหมดเลยขาดไหม
ไม่ค่ะ
โหหนูยิ้มเธอกินเยอะมากเลยอ่ะดูสิกินตั้งไปสิบลูกเลยอ่ะดูสิ
อม
โอ
งำ
้
เขียนงำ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 
ใช่ค่ะ โอเค สำหรับกิจกรรมใน คืนนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะได้คิดเลขได้
ไม่ว่า
ต่อแล้วก็ได้เรียงด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวต่อจากนี้เนาะเดี๋ยวพวกเราเราขอตัวไปเก็บ พวกนี้ก่อนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝันดีและราตรีสวัสดิ์นะคะ โอ้